ต้านไม่ไหว ลูกยางสาวไทยแพ้ตุรกี ศูนย์ถึงสาม เซตศึกสัปดาห์สามนัดสองผล volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม นัดสอง ระหว่าง volleyball หญิงทีมชาติไทยพบทีมชาติตุรกีที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากประเทศไทยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มิยอหกสิบหก ที่ผ่านมา วันนี้โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลจัดผู้เล่นตัวจริงลงสนาม หก คนแรกประกอบไปด้วยอัชราพรคงยศ หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง ธนชชาสุขสด พรพันธ์เกิดปราด และชัชชุออน โมกศรี ผลการแข่งขันปรากฏว่าทัพลูกยางสาวไทยต้านความแข็งแกร่งของสาวเติร์กไม่ไหวพ่ายไป สาม เซตรวดด้วยคะแนน สิบห้าต่อยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า และ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นอันดับ เจ็ด ของโลกในวันเสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที